ผมนนท์นิเทศไอดอลครับ นี่คือ The ไม่เทคโชว์ชุดที่สองแล้ว ชุดที่สองจนได้นะฮะ วันนี้บอกก่อนว่าไม่ครบองค์ประชุมนะครับผม คราวก่อนนี่กี่คนวะ ล่อไปเกือบห้าหกคน รอบนี้รวมตัวกันแล้ว โอ้โอ คือบอกก่อนว่าครั้งนี้เรามาถ่ายในงานไทยโกสเตชันสองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เดอะสตรีทรัชไม่สิ เอสพนาดรัชดาสตรีทมันอยู่ตรงนู้นอีบ้า และแขกรับเชิญวันนี้ แก๊งไม่แถวของเรามาที่ที่รวมตัวมาได้สองจากเท่าไหร่ไม่รู้คน พี่แบงค์และพี่โย
เย่ เย่
คนนี้คนนี้เขาตันใครนะ
ตันพันครับตันสกายครับ
พันยัง สกายของผมพี่
เอาเหรอ แต่
สกายโซล่าเอ่อ Sky Second Dimension นะครับกับ Punch Yami Yami เกือบจะเกือบพูดว่าเป็นโซล่าโซล่าแล้ว แล้วก็พี่แบงค์ ตันใครครับพี่
ตัน ตันตันสองมิลตันแล้วตันอยู่ตันต่อตันตลอดไป
ตันต่อตันบรรลัยไวโปตัน
หายไปว่าหายไปว่า
<laughs>
แต่สักพักอ่ะใครแย่งวะลิศลิศเหรอ
อืม เอ่อใช่แหละ
แต่และใครรับจบ แอโจเหรอ
คนนี้อีกแล้วครับ
และใครรับจบต่อและใครรับช่วงต่อ เขายังไม่มา
ซึ่งเขายังไม่มานะครับผม
เขายังไม่มา
เราเผาได้นะครับผมมีคนคนหนึ่งในแก๊งเรานะครับแย่งแม่งทุกคนเลย
ล่าสุดแม่งไปเอาปิ่นจากใครก็ไม่รู้โอ้โห
ละอืม Pin Sora Sora ของพี่ฟิของพี่ฟิล์ม เขาก็เอาไปอีกเออ และนอปอเซลลักกีมาของผมเขาก็เอาไปเออสุดยอดเลยไอ้ปืนเอ้ย
น้ำปิงเองก็ยังเป็นเชกิเลย
เออใช่ แล้วยี่สิบเก้าก็มี
ไอริสเอาไปแล้วอ่ะ
งั้นดิแม่ง
เออ ลิสเหมาอ่ะโอ้โหตันไปเรื่อยตันทั้งวงการอ่ะตันชิบหายไปวอด
เออเป็นพฤติกรรมที่อย่าทำนะครับทุกคนครับเวลาแย่งแย่งคนอื่นไปแย่งเมนกันไปอ่ะอย่านะครับถ้าคนอื่นถ้าเขาแย่งแย่งเมนแล้วคนที่ถูกแย่งเขาไม่สบายใจก็
ไม่ไหว
This is มวยไทย This is มวยไทย This is ราชดำเนินนะครับผม พูดผิดพูดถูกเลยอ่ะ ไว้สั้นๆแล้วกันส่วนประสบการณ์งานไอดอลของผมจะเป็นยังไงติดตามชมในโรดิแคปแท็กรีวิวซึ่งคุณจะได้ชม เดี๋ยวนี้ครับ